ไล่บีตูดไล่บีตูดเต่ามาแล้ว <laughs> ไล่บีเต่าเนาะ พอแล้ว พอแล้วไม่ต้องลงไปลึกดอก โอ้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  โอ้วันนี้เทติดถนนเลยนะรถเยอะมากเลยค่ะวันนี้ วิ่งไกลนะคะวันนี้วิ่งไกล โอ้ เออ แรงสุดยอดเลยเลย ไม่ลงไปดึงให้ในน้ำหรอกนะ เทไล่ไปก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ดินก็ทางเปียกทางนักเลยค่ะ ก็เทไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ารั้วน่ะ ลึกมากเลยนะคะ จากถนน ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ ทาง ถ้าเบรกไม่ดีก็ เพราะว่าต้องไล่ลงไป วันนี้รถเยอะมากเลยนะคะวันนี้วันที่เรามาถมเป็นวันเสาร์นะคะก่อนวันแม่นะคะ ไล่ทำทางกั้นไว้เป็นโนนโนนเนินเนินก่อนนะคะ เพื่อให้ล้อมันยุด ยุดได้นะคะไม่กดลงเลย เวลารถลง รถลงมาจะได้ไม่จมนะคะ กว่าดินสไลด์ตกแล้วค่ะ วันนี้คิดว่าสองร้อยสิบจะไม่มานะคะ อืมอดอดไม่ได้เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยว นะ แรงก็ลงไปเทนู่นเลยข้างล่างนู่นเลย พอแล้วพอแล้ว แน่ นึกที่ไหนใหญ่แม่โคมาใหญ่อีกแหละ ถมหายถมหายเลยนะคะเจ้าของที่ก็ใจไม่ดีนะคะ มันสูงนะคะมันสูงสูงจากพื้นถนนโอ้ไม่ใช่เกือบท่วมหัวนะคะ ประมาณท่วมหัวนะคะ ท่วมยือมืออีก ลงไปจากพื้นถนนอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้รถไถก็ไล่ปรับแต่งนะคะดูนะคะจากพื้นถนน ถึงข้างล่างนะคะ โอ้สูงอยู่เด้อ อย่าลงไปลึกนะจ๊ะ เดี๋ยวได้ย้ายแมคโครมาดึงนะ โอ้ มันเป็นทางโค้งพอดีเนาะ โดนแซงนะคะ แซงเต่ามานะคะ